สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับสำหรับ อี พี กันวันนี้นะครับ เรามาเป็นรุ่นพุทธศิลป์กันหน่อยฮะ วันนี้นะครับอ่าอ่าเย็นวันนี้นะครับ เรามีเพียงแค่ห้ารายการนะครับพี่ๆนะฮะอยากให้พี่ได้รับชมกันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับปลุกเสกพุทธาพิธีพิธีสองวาระนะครับนะค่ายสมเด็จนะ พระโพธิราชและก็ที่หลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นนี้ครับนะเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะครับนะเป็นรุ่นนะครับ จักรพรรดินะฮะซุ้มเรือนแก้วนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ วันนี้อยากให้พี่ได้รับชมกันนะครับนะชอบถูกใจรายการไหนนะครับ ลองทักมาได้พี่นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากรายการแรกให้พี่ได้รับชมมาเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับนี่เริ่มจากรายการและรายการแรกฮะรายการที่หนึ่งกับเหรียญพุทธศิลป์ครับนะพระพุทธนะฮะ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับนะผมแบ่งปันให้พี่เพียงแค่องค์ละห้าร้อยครับงานพุทธศิลป์อย่างนี้ฮะ นี่ สวยๆครับงานพุทธศิลป์งานหล่อนะครับ ประกบสองหน้าครับ นี่ครับแบ่งปันให้พี่องค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะ นี่ฮะ ดูความสวยไว้ก่อนนะพี่ชายนะครับ นี่ฮะเหรียญสองหน้าครับเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อพุทธศิลป์ครับเป็นหล่อแบบสมัยใหม่ครับนะพี่ดูคาบฮะ นี่ฮะไม่มีนะฮะไม่มีเนื้อผุดนะฮะ ที่แบบเหมือนงานหล่อสมัยเก่าอันนี้ขัดเจียระไนอย่างดีครับ นี่ฮะขัดเจียระไนอย่างดีครับพี่นะ นี่ สมเด็จนางพญานะครับนี่ เรือนแก้วครับนี่ นี่ครับนี่คือรายการที่หนึ่งนะครับผมแบ่งปันเท่ากันหมดทุกองค์นะครับเพียงองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกครับใส่ อี พี เย็นนี้ผมมีมาให้แค่ห้าองค์เท่านั้นนะครับ นี่ฮะ รายการที่หนึ่งดูกันไปช้านะครับ นี่ฮะ เลข code number องค์นี้นะครับนะ กล้องผมไม่มีน่าจะหนึ่งห้าหรือเปล่าพี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่นะพี่นะ นะฮะนี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาครับรายการนี้ฮะ นี่ครับ รายการนี้เป็นชุดนำฤกษ์นะครับนี่ชุดนำฤกษ์นี่ นี่ฮะเนื้อทุบสองกษัตริย์ครับ นี่ฮะสวยทุกองค์นะพี่นะครับอยากให้พี่นะครับบูชากันครับองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะ ผมแบ่งปันเท่ากันหมดเลยนะครับ เลข code number องค์นี้หมายเลขยี่สิบเก้าอ๋อเขียนว่านอรอนอลือนะฮะ นำฤกษ์นะครับนะเลข code number สองเก้าครับองค์ที่สอง นี่ฮะ นี่ฮะงานหล่อพุทธศิลป์ครับนะสวยงามมากๆครับพี่ นี่ฮะพระพุทธศิลป์พระพุทธชินราชบวกนางพญาครับ นี่ฮะสองวลังนะฮะสองฝั่งสองวระครับนี่ ฝั่งนี้พระพุทธชินราชฝั่งนี้นางพญาครับ นี่ฮะ สวยงามครับพี่ชายนะครับอันนี้เป็นรายการที่สองนะครับผมแบ่งปันเท่ากันหมดนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ใครไวองค์ไหนนะรีบจัดรีบจับจองได้เลยพี่องค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สาม ขออนุญาตตัดสักครู่นะครับนะนี่ฮะชุดนำเลิกทุกองค์นะพี่นะ รายการนี้นะครับเนื้อบอลชุบเงินซาตินนะองค์ชุบทองคำลงยาครับ <coughs> นี่ฮะองค์นี้องค์นี้องค์ชุบทองคำนะครับรายการที่สามนะครับ นี่ฮะสวยงามมากๆครับพี่นะครับ รายการที่สามครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับ เลข code number หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับพี่โอ้โหนะยอมใจครับรุ่นนี้ สวยงามมากๆนะครับขออนุญาตนะครับถ่ายรูปนิดนึงนะพี่ นะครับขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงครับสวยงาม ลงตัวสุดๆครับพี่นะ นี่ สวยงามครับพี่นะครับนะรายการนี้เลข code number หมายเลขเจ็ดครับชุบเงินปัดสตินนะครับและก็องค์ชุบทองคำลงยาจีวรครับ นี่รายการที่สามนะครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับปัดสตินองค์ชุบไทเทนะฮะ ผิวลุ้งครับนี่องค์ผิวลุ้งนะครับ สวยงามครับ นี่ครับ เลข code number นะครับน่าจะเป็นหมายเลขยี่สิบห้านะครับ นี่ครับงานหล่อครับนี่งานหล่อแบบ แบบพรีเมียมฮะนี่ นี่รอยตัดช่อนี่ฮะ งานหล่อแบบพรีเมียมพี่นะครับ ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับราคานี้ผมแบ่งให้พี่องค์ห้าร้อยบาท นะครับปู่ซาพุทธาภิเษกด้วยครับ นี่ฮะ สวยงามพี่ชายนะครับพระพุทธราชกับนะสมเด็จนางพญาครับ นี่ฮะรายการที่สี่นะครับองค์นี้นะ นะครับองค์ละห้าร้อยบาทเหมือนกันฮะ ต่อมาครับองค์สุดท้ายครับ มีมาแค่ห้าองค์เท่านั้นครับพี่หายากนะครับ นะฮะองค์สุดท้ายครับรายการนี้ครับ นี่ฮะ ชุบทองนาคครับ ด้านหน้าเป็นองค์ชุบเงินลงยาจีวรครับนี่ฮะเหมือนสามกษัตริย์นะพี่แก นี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่ห้าครับ โอ้โหสวยงามจริงอะ สวยงามครับ นี่สวยแน่ๆครับนี่นะนี่คือรายการที่ห้าครับวันนี้ มีมาให้พี่เพียงแค่ห้ารายการเท่านั้นนะครับ เนี่ย เลขคนนัมเบอร์หมายเลขหกนะฮะ เลขคนนัมเบอร์ครับหมายเลขหกตอกนอลึกฮะนำเลิกนะฮะหมายเลขหกนะฮะ นะครับองค์ละห้าร้อยบาทเท่ากันหมดนะพี่นะนี่ฮะ นะสำหรับวันนี้ครับมีมาห้ารายการครับพี่ๆให้เลือกนะครับสำหรับ อี พี เย็นนี้ ชอบถูกใจรายการไหนบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ สำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากนะครับ